สวัสดีนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านแกงคั่วหอยขม ตลาดนิคมพัฒนา วันพฤหัสตอนเย็นนะครับ นะหอยขมนะครับนี่เป็นชะอมนะฮะแล้วก็เนี่ยนะฮะขายชุดละ50 บาทนะครับ
ลูกค้าใช้สิทธิ์ไหมคะ ไม่นะ
ตัวนี้เป็นผักอะไรครับพี่
อันนี้เป็นใบชะพูค่ะลูก
ใบชะพูนะครับนี่นะฮะ
ไปนะคะ
ขายดีมากนะครับร้านนี้นะฮะ
ชะพูชะอมแยกได้ใส่ได้เลยค่ะ
แกงคั่วหอยขมนะครับอร่อยแซ่บ นะ นี่เป็น น้ำนะครับ ขาย ชุดละ50 บาทหมดเลยใช่ไหมครับ ครับผม
ขายทุกวันพฤหัสนะคะ
ครับผมถ้าเป็นวันอื่นนี่ขายที่ไหนบ้างครับ
ปกติวันอาทิตย์ก็อยู่ฝั่งนู้นค่ะนิคมเหมือนกัน
อ๋อ ครับผม
แล้วก็วันอาทิตย์ก็มีมาบตาพุดอีกที่หนึ่ง
ขายที่มาบตาพุดด้วยนะครับ
ค่ะวันจันทร์ก็กิโล10ค่ะ
อ๋อครับผม นี่เลยนะครับ น่าทานมากนะฮะนี่เลยนะครับ50 บาทนะครับ แล้วก็มีหอยขมขายด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ
มีทั้งปลีกและส่งนะครับสนใจก็ เบอร์โทรตามนี้เลยนะครับ
ตามนี้เลย
นี่นะฮะถ้าใครสนใจ หอยขมนะครับ เบอร์โทรตาม นี้เลยนะครับ ตัวนี้คือหอยขมนี่คือเราไปรับมาจากไหนครับ
อันนี้ของหนูมาจากเมืองกาญเลยค่ะ
อ๋อจากกาญเลยนะครับ ครับผม ตัวนี้เป็นเขาเรียกอะไรน้ำแกงไหมครับ
อันนี้เป็นน้ำแกงค่ะ
น้ำแกงนะครับวันละกี่หม้อครับเนี่ย
วันนี้ก็ทำมา3 หม้อ
3 หม้อนะครับโอ้โหสุดยอดเลยนะครับร้านนี้นะฮะ แกงหอยขมนะครับขายดีมากนะครับท่านผู้ชมครับทางร้านก็มี บริการคนละครึ่งด้วยนะครับรับสแกนนะครับ
รับหมดทุกอย่างเลยม33ก็รับ
รับหมดทุกอย่างเลยนะครับนี่เดี๋ยวขอถามพี่ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อ เชษค่ะ
อะไรนะครับ
เชษค่ะ
พี่
เชษ
เชษ
ค่ะ
ครับผม วันพฤหัสตอนเย็นก็ขายที่นี่นะครับ
ขายแต่ตลาดเย็นนะคะตลาดเช้าไม่ได้ลงนะคะ
ครับ ครับผม
ตรงนี้ไหมคะ ใช้สิทธิ์ไหมคะ
นี่ ขายดีมากนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ น้ำแกงนี่จะเป
เป็นสูตรของทางบ้านเลยค่ะ
็นสูตรทางบ้านเลยนะครับตัวนี้เป็นกะทิไหมครับ
เป็นกะทิค่ะลูกค้าไม่มีปลาร้าค่ะ
เป็นสูตร ไม่มีปลาร้านะครับเป็นกะทินะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่นะฮะนี่ตัวนี้เป็นใบชะพูนะฮะ นี่ ตัวนี้เป็นชะอมนี่คือยอดสวยมากครับสีอ่อนมากเลย
ยอดอย่างเดียวค่ะ
ครับผม
อะไรนะคะ
เดี๋ยวให้ลูกค้ามาเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมนะครับขายดีมากนะครับ
แยกน้ำถุงหนึ่ง
วันนี้คือลง น้ำแกงนี่คือ3หม้อแล้วนะครับวันนี้นะสุดยอดนะครับ
มาก่อนได้ค่ะลูกค้าบอกได้เลยจ้า สแกนได้นะคะลูกค้า
นี่นะครับลูกค้า แยกน้ำก็ได้นะครับ
นะ
นี่ตัวนี้แยกน้ำนี่กี่บาทครับเนี่ย
ถุงแล้วเก็บไว้ได้ 3 วันนะคะลูกค้าถ้ามีกับ
ตัวนี้ก็เท่ากันนะครับ50 บาทนะครับ
อยู่ได้3 วัน
อ๋อนี่ใส่ตู้เย็นนี่คืออยู่ได้3วันเลยนะ
ต้องทานสดกันไหมคะ
เป็นบรรยากาศนะครับขายดีมากนะครับร้านนี้นะครับ
ลูกค้าเอานี้ใส่กับแกงได้ไหม
ชุดละ50 บาทนะ เป็นหอยขมคือรับมาจากเมืองกาญเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ
ค่ะของอะไรคะลูกค้า มา33นะคะ
ทางร้านรับสแกนทุกอย่างเลยนะฮะ50 บาทนี่คือไม่ได้ชั่งนะครับกะเอาใช่ไหมครับ <laughs> กะเอาเลยนะครับแต่ว่าให้เยอะนะครับให้เยอะครับผม
เข้าแล้วค่ะ ไปแล้วเนาะเมื่อกี้เนาะ 333นะคะ
แกงหอยขมนะครับ สุดยอดเลยนะฮะ
30 บาท
นี่คือปริมาณ50 บาทนะครับ กินกับข้าวสวยร้อนๆนี่อร่อยมากนะฮะนี่ กับแก้มก็ได้กับแก้มก็ได้นะพี่เนาะ
กับแก้มนี่อร่อยเลยนะ
กับแก้มก็ได้นะครับสุดยอดเลยนะครับ
ถุงหนึ่งนะคะ แยกน้ำเนาะ
โอ้โหขายดีมากครับตักไม่ได้หยุดเลยนะครับ
เนี่ยสี่ห้อง น้ำขอบคุณค่ะ แยกน้ำ ถุงหนึ่งนะคะ แป๊บนึงนะคะลูกค้า
นะครับ
ถุงนึงเนาะ
เดี๋ยวน้ำแกงนะครับเติมน้ำแกงแล้วนะครับ
ค่ะได้แล้วค่ะ
วันนี้3หม้อแล้วนะ ตัวนี้เป็นสูตรกะทิสูตรเฉพาะทางร้านเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ มีขายสูตรขายแฟรนไชส์ไหมครับ
ไม่ได้ขายค่ะ
ไม่ได้ขายนะครับขายแกงคั่วอย่างเดียวนะครับ
ค่ะขายแกงคั่วอย่างเดียว
ครับผม ไม่ขายสูตรไม่ขายแฟรนไชส์นะครับก็ถ้าอยาก กินของอร่อยๆต้องมาที่นิคมนะครับ นี่ร้านนี้รับประกันเลยนะครับว่า ขายดิบขายดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ
หอยไหมคะใส่น้ำแยกน้ำบอกได้เลยจ้า ใส่หอยไหมคะใส่น้ำแยกน้ำบอกได้เลยจ้าลูกค้าพร้อมถุงนี้นะคะ
ตัวนี้เป็นหอยนี่คือหอยสะอาดมากนะครับไม่อมขี้โคลนนะพี่เนาะ ไม่อมนะครับ
เลี้ยง
หอยเลี้ยงนะครับ ตัวนี้คือเขามาส่งใช่ไหมครับ
ค่ะก็มา
คือเรารับประจำเลยใช่ไหมครับ
รับประจำค่ะรับมาเป็นตัวก็มาทำห่อค่ะ
อ๋อครับผม เรามาแค่เองใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นี่รับประกันความสะอาดนะครับสดใหม่เลยนะครับนี่นะฮะ
รับประกันเลย
สุดยอดเลยนะครับ นี่ตั้งแต่ผมถ่ายมานี่คือพี่เขาตักไม่ได้หยุดเลยนะครับ <laughs> ขายดีมากครับ วันนี้ ขออนุญาตถามนะครับวันนี้กี่โลแล้วครับวันนี้หอยเนี่ย
วันนี้เหรอคะวันนี้อยู่ประมาณ14
ครับผม
โลค่ะ
วันนี้14กิโลนะครับผม14กิโลนี่คือหอยนี่ไม่ได้หนักนะครับท่านผู้ชมนะครับแต่ว่าเยอะนะครับ14กิโลนี่ไม่ใช่น้อยนะครับ ครับผมนี่ฮะ
มันมีแต่หัวล้วนๆเลยค่ะ
ครับแต่ว่าคือในส่วนหัวเลยนะครับเนาะ ส่วนที่แบบกินได้แบบอร่อยเลยนะครับ แกงคั่วหอยขมนะครับร้านนี้นะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ชุดละ50 บาทนะครับพี่เชษฐ์นะครับที่ตลาดนิคมพัฒนา กิโล12ทุกเย็นวันพฤหัสนะครับ โอเคครับพี่ขอบคุณมากครับผม ครับผมโอเคกันนะครับคลิปนี้นะครับผมตลอนถ่ายคลิปก็ขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้า
เอาไปชิมดูนะอร่อย
อ๋อพี่ใจดี
ฝากด้วยนะคะอันนี้ของอะไรคะ
ผมว่าผมจะซื้ออยู่
ของอะไรคะ
ของ YouTube ตลอนถ่ายคลิปครับ
ค่ะ
ครับผม
เราจะได้เข้าไปดู
ครับผมอยู่แถวนี้แหละครับ นี่พี่ใจดีให้ผมมาชุดหนึ่งนะครับเดี๋ยวต้องเอาไปชิมนะครับ ที่แรกผมก็จะซื้อพี่ใจดีให้มาขอบคุณมากครับพี่
ค่ะ
นี่ลูกค้าก็มาเรื่อยๆนะครับ <laughs> ลูกค้าประจำไหมครับเนี่ย
เพิ่งมาซื้อ
เพิ่งมาซื้อต้องลองเดี๋ยวต้องติดใจแน่เลย ครับผมขอบคุณครับผมนี่นะครับ โอเคครับคลิปนี้นะครับผมตลอนถ่ายคลิปก็ขอตัวลาไปก่อนก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะครับร้านแกงคั่วหอยขมร้านนี้นะครับขายดีมากครับท่านผู้ชมนะครับ